สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ดาวมฤตยูนะคะ ที่ เพิ่งย้ายมาที่ราศีพฤษภ ดาวมฤตยูนั้นเป็นอากาศธาตุ ในเครื่องหมายที่แสดงสัญลักษณ์ของดาวมฤตยูก็คล้ายๆเลขศูนย์ หมายถึงศูนย์เปล่าไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นจึงเรียก มฤตยูว่า ตายนั่นเอง คือหมายความว่าเป็นสิ่งที่ทำลายสภาพต่างๆ ถ้ามฤตยูกุมลัคนาเจ้าชะตาก็มักจะเป็น โรคเรื้อรังไม่สู้จะสมบูรณ์ทางร่างกายและค่อยเป็นค่อยไปอย่าง ช้าๆ ลึกลับไม่โลดโผน เช่นวัณโรค ริดสีดวง โรคเหน็บชา และเป็นเจ้าแห่งโรคร้ายเพศภัยต่างๆ โหราจารย์ท่านถึงได้กล่าวลักษณะของดาวมฤตยูไว้ว่า มฤตยูนั้นเป็นพญามฤต มัจจุราชที่เป็นเทพเจ้าแห่งความตาย การดูโชคก็ดูที่มฤตยูเช่นเดียวกัน ซึ่งเทียบ กับพระวิรุณของฮินดู ซึ่งเป็นเทวราชครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง มฤตยูนั้นมีลักษณะเป็นสีเหลืองหม่น แห้งเย็นทำให้มนุษย์นั้นมีใจแปรปรวนหุนหันพลันแล่น เลือดร้อนทำอะไรมักจะแปลกกว่าเพื่อน ชอบเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ดูเพศภัยนั้นให้ดูมฤตยู นี่ก็พูดถึงเรื่องดาวมฤตยูที่เจ็ดปีนั้น เคลื่อนย้ายราศี ครั้งหนึ่ง การย้ายราศีนั้นของดาวมฤตยูนั้นก็จะย้ายในลักษณะของ ทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งแตกต่างกับ ดาวราหู ราหูนั้นจะย้ายราศีแต่ละราศี ซึ่งช่วงนี้อยู่ราศีเมษ เวลาย้ายราศีทีก็อันนี้ก็จะตามเข็มนาฬิกา จากราศีเมษก็จะไปราศีมีน ส่วนดาวมฤตยูนั้นจากเมษก็มาพฤษภ พฤษภนั้นตามพื้นดวงของ จากราศีกันจากราศีนั้นโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ของดาวพฤษภนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โรคหลอดลม หวัดไอหอบหืด โรคอะไรที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือเกี่ยวกับเรื่องของปอดพวกนี้ นะคะ นี่ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ที่คน ราศีพฤษภก็พึงระวัง ส่วนราศีเมษที่ผ่านมานั้นก็เป็นโรคเกี่ยวกับ ส่วนของ ศีรษะสมองจมูกหน้ามืดลมบ้าหมูอะไรพวกนี้ ซึ่งดาวมฤตยูนั้นก็เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ นะ อีกตัวหนึ่งที่ที่มาสถิตอยู่ในช่วงนั้นเมื่อกี้นี่ก็ยังอยู่อยู่ก็คือราหู ราหูนั้นก็เป็นลม ลมก็มากระพือกันกับ ดาวมฤตยูนะคะ พูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของคนเรานั้น นอกจากเรื่องของดาวมฤตยูแล้ว ก็ ดาวที่เป็นดาวอายุตามทักษะเกิดเช่นคนเกิดวัน อาทิตย์ดาวอายุก็คือดาวจันทร์ คนเกิด วันจันทร์ดาวอายุก็จะเป็นดาวอังคารคนเกิดวันอังคารดาวอายุก็คือดาวพุธ คนเกิดวันพุธก็ ดาวเสาร์ นะคะเป็นดาวอายุ ใครเกิด วันเสาร์ก็ดาวอายุก็ดาวพฤหัสใครเกิด วันพฤหัส ดาวอายุก็คือดาว ราหู ใครเกิด วันศุกร์ วันศุกร์ดาวอายุก็คือดาวอาทิตย์ อันนี้ก็จะเวียนในลักษณะของ เทพเคราะห์ทั้งแปดที่ประจำทิศนะคะเอ่อเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าใคร ดาวอายุที่ไปอันนี้อายุเดิมนะคะถ้าสถิตที่ราศีเมษก็จะมักจะเป็นโรคเกี่ยวกับปวดศีรษะ เกี่ยวกับสมอง ก็ต้องระวังถ้ามีดาวร้ายอยู่ก็จะเป็นมะเร็งสมอง เป็นส่วนของหน้าของจมูก หรือมีสิวขึ้นอะไรถ้าเป็นดาวอายุจรก็มีแนวโน้มในลักษณะของ เครียดนอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือชอบชักเป็นลมบ้าหมูอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นดาวมฤตยูอยู่ราศีพฤษภก็ เป็นเรื่องของ หวัดยังเป็นหวัดเป็นไวรัสเกี่ยวกับหวัดอยู่ นะคะเป็นหวัดเป็นโรคหลอดลมหลอกคอ นะไอหอบหืดแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บหรืออาจจะเป็นภูมิแพ้ โรคภัยไข้เจ็บที่ซ่อนอยู่ นานๆนะคะตัวนี้ ก็เป็นได้หลายอย่างนะคะโรคภัยไข้เจ็บเมื่อกี้ก็พูดไปถึงเรื่องว่าเป็นช้าๆไม่โลดผลได้ทุกโรคนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตัวเอง เอ่อถ้าดาวยุนั้นไปอยู่ราศีมิถุนก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับวัณโรคไขข้ออัมพาตโรคปอดอะไรพวกเนี้ยถ้าอยู่ราศีกรกฎก็มะเร็งปอดท้อง เอ่อมาร นะคะ โรคกระเพาะถ้าอยู่ราศีสิงห์ก็ดีซ่านลมจุกเสียด เอ่อที่เป็น เอ่อแน่นหน้าอก กรดไหลย้อนอะไรพวกนั้นนะคะหรือโรคธาตุพิการ นะคะ ถ้าดาวอายุเดิมอยู่ราศีกันก็ฮิสทีเรีย นะคะโลหิตเป็นพิษ ปวดหลังปวดเอวถ้าอยู่ราศีกุลตุลก็ คือเรื่องของเบาหวานตับไตพิการ เจ็บส่วนของท้องน้อยถ้าดาวอายุเดิมนั้นอยู่พิจิก กามโรค ฝีในร่มผ้า ชอบเป็นอะไรเกี่ยวกับฤดูขาวอะไรพวกเนี้ยนะคะหรือโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศส่วนของเพศ ถ้าดาวยุ อยู่ราศีธนูก็ไขข้อพิการปวด ข้อลมปัจจุบันอะไรพวกนี้หรือเจ็บส่วนของข้อเท้าส่วนของเท้า ถ้าดาวยุเดิมอยู่มังกร ก็ ตรงนี้ก็ปวดตามข้อมือข้อเท้าไขข้อสะบ้าหัวเข่าอักเสบอะไรพวกนี้ถ้าดาวอายุอยู่ราศีกุมก็โรคประสาท ขาพิการ นะคะอยู่ราศีมีนก็ข้อเท้าอักเสบผอมแห้งแรงน้อยเป็นโรคเรื้อรัง หรือดาวอายุจรก็ตามที่ จรมาในแต่ละปีว่าเราตกภูมิอะไรแล้วดาวอายุจร ในหนึ่งปีก็จะป่วยเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเพราะฉะนั้นใครที่วิตกกังวลกับเรื่องของดาวมฤตยูที่ย้ายเจ็ดปีย้าย ก็ไม่ต้องกังวลมากมายนะคะก็ไม่ค่อยกระทบกับใครมาก ส่วนคนมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยการเปลี่ยนการการขึ้นขึ้นลงลงเช่น กระทบกับราศีเมษ ก็มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเงินเงินดีขึ้น พรวดพลาดหรือตกต่ำลงมาพรวดพลาดเนี่ยมันก็ไม่นิ่งนะคะไม่นิ่ง นะคะหรือใครที่อยู่ราศีอะไรล่ะ ที่อยู่ ตรงข้ามของดาว พฤษภก็เป็นราศีพฤศจิกนี่ก็คู่อาจจะป่วยป่วยแบบเรื้อรังอะไรพวกนี้นะคะส่วนราศีอื่นๆก็ไม่ไม่ต้องไปกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องของมฤตยูไม่ร้ายแรงเหมือนกับราหูนะคะราหูหรือเสาร์พวกนี้ดาวจุกโทษแต่เสาร์ตอนนี้ก็ยังอยู่ราศี มังกรอยู่ซึ่งให้คุณนะคะดาวพฤหัสบดีเจ้าผู้เป็นใหญ่แห่งเทพก็อยู่ราศีมีนให้คุณ เพราะนั้น คนที่ได้อิทธิพลเช่นอยู่ในเรือนตรงข้ามหรือเรือนที่สิบอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะเรื่องของดาวพฤหัส ที่ให้คุณในราศีมีนก็อยู่ปีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไป อะไรมากมายรักษาสุขภาพดูแลตนเองนะคะดาวมฤตยูก็เวลาป่วยก็นานๆนะที่จะส่งผลก็ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีก็แล้วกันนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคน ป่วยไข้อยู่ก็หายนะคะสวัสดีค่ะ